สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาแกะกล่องไปรษณีย์เหมือนเดิมนะครับ ลุ้นกันว่าจะเป็นอะไรนะครับ เป็นไอ้ไข่นั่นแหละครับแต่ ดูจะสวยขนาดไหนครับ แกะกล่องไอ้ไข่ครับ ว้าบ
มีแถมอะไรไหม แถมถุง
แถมเค้กคือแพ็คแบบนี้วะ การกระแทกแล้วก็ดีใช่ปะ <laughs> สุดยอด โอ้เราอาจจะ ดีได้เนี่ยเราอาจเป่ากับมันสินิ่มไง เป่าให้มันร่มเขาเนี่ยจักหน่อยนะ อ๋ออันนี้ครับ เป็นไอ้ไข่ รูปหล่อลอยองค์นะครับ เบอร์ 4278 นะครับ ขอได้ไหว้รับนะครับ ไอ้ไข่วัดเจดีย์
781
42781 ครับมา แกะชมครับ ไอ้ไข่แท้จากวัดเจดีย์เลยนะครับ ว้าบ โอ้ไม่องค์ไม่ใหญ่เท่าไหร่เนาะ
อืม
องค์ไม่ใหญ่เท่าไหร่ เอาวาง องค์ไม่ใหญ่เท่าไหร่ แกะออกเลย
แกะเหรอ
ตัดออก แกะออกมาชม ความสวยงาม จะสวยขนาดไหน ขยับมาอีกนิด ขยับมาใกล้ๆ
เอา
กดซูมมา โอ้เนี่ย ซูม ตั้งกัน หมุนหมุนนี้ องค์เล็กนะ จะเป็นองค์ประมาณนี้นะครับ เอาเลขโค้ดอยู่ข้างหลังนะครับ
โอ้ยชัด
42781 ครับ สวยงามครับ องค์จริงสวยงามครับ ขอได้ไหว้รับนะครับ แท้จากวัดเจดีย์นะครับ
อุ้ย ขนาดไม่ต้องตั้งหรอก
เอาไอ้นั่นดิ
นอน
วางไม้บรรทัดให้เขาดูดิ ประมาณกี่เซน 2 เซนครึ่งครับ1นิ้วครับ สวยงามถ่ายตอนกลางคืนนะครับเหมือนไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ สะท้อนแสง เอาลองวาง กับที่ไม่สีแดง สนใจก็ ติดต่อคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวจะทิ้ง Facebook ทิ้ง เฟซทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ครับก็ถ้าใคร สนใจ ติดต่อเข้ามาเมนเข้ามาเลยนะครับ สนใจไอ้ไข่นะครับ มีทุกรุ่นทุกแบบนะครับรุ่นนี้จะเป็นไอ้ไข่วัดเจดีย์รุ่นยอดทรัพย์64นะครับ ชื่อรุ่นครับ รุ่นเป็นมงคลครับชื่อเป็นมงคลครับ สวยงามครับ องค์เล็กนิดเดียวครับ เหมาะเอาไปแขวนคอหรือว่าไปใส่กำไลแขวน กำไลข้อมือนะครับ เรื่องโชคลาภเรื่องค้าขายครับเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งครับ ขอได้ไปรับขอได้ทุกอย่างนะครับ
กด มือมันมือไม่นิ่ง
มือสั่น ต้องขออภัย
ใส่ไม่ได้
ยังรอ
สีทองก็สะท้อนอย่างนี้แหละ
สนใจครับติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับสนใจเช่าบูชาครับ มีหลายแบบหลายพิมพ์ครับ นามของเขาคือไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ครับ มองมุมไหนก็สวยครับ เอ้า หลม
บอกแล้วไม่ต้องตั้ง
ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาเลยครับคอมเมนต์เข้ามา เดี๋ยวจะทิ้ง เฟซทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะครับก็ติดต่อเข้ามาได้ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ